อาทิตย์ต้นเดือนแบบนี้นะครับ แน่นอนเราอยู่กันกับตัวเลข Non Farm นั่นเอง Non Farm Payroll การเปิดรับสมัครการจ้างงานจากกระทรวงแรงงานของสหรัฐนะ หรือการประกาศนะครับในเรื่องของอัตราการจ้างงานและอัตราการว่างงานนะ อัตราการว่างงานก็ unemployment rate นะครับ ในส่วนอัตราการว่างงานมีการคาดการณ์ไว้ว่าจะสูงขึ้นนะ แต่ถ้าเราดูจากชุดตัวเลขตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ จะเห็นได้ว่าโดยตัวเลขแล้วนะครับ อยู่ในทิศทางที่น่าพึงพอใจนะครับ โดยเฉพาะตัวเลขของ จี ดี พี ที่สะท้อนถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนั่นเองนะ รวมถึงการเปิดรับสมัครการจ้างงานหรือ Job Opening และ เอ ดี พี Non Farm นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเชิงบวกที่มีต่อเสถียรภาพการจ้างงานสูงสุดแทบทั้งสิ้นนะ จึงเป็นที่คาดการณ์ได้ครับว่าวันนี้ในส่วนของ Non Farm Payroll อาจจะไม่ได้ลดลงนะครับ ขานรับกับนโยบาย tariff เลยหรือเปล่านะครับ ขานรับกับการบังคับใช้ในวันนี้ด้วยหรือเปล่าในเรื่องของอัตราภาษีนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางประเทศไทยนะครับ กับการเจรจาตัวเลขนะครับ ในเรื่องของอัตราภาษีสุทธิอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับมาเลเซียและกัมพูชานั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นข้อตกลงการแลกเปลี่ยนนะ เดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าการได้รับอัตราภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้แลกเปลี่ยนกับการอุดหนุนอะไรหรือการลงทุนอะไรเพิ่มเติมในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ไปรอดูรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วกันนะ